คืนนี้นะครับ คืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลาตีสองจะมีนัดชิง Conference League ครับ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลเบติสเจอกับเชลซีครับ ถ้าถามถึงชื่อชั้นเนี่ยเชลซีอาจจะดูใหญ่กว่านะแฟนบอลเยอะกว่า แต่เบติสไม่ได้มารอโดนเชลซีถล่มแน่ๆครับ เพราะว่าปีนี้พวกเขามีมหาเทพแอนโทนีครับ ผมทำคลิปนี้ก็เพราะเขาเลยนะ ถ้าไม่มีแอนโทนีผมไม่ทำคลิปพรีวิวนี้แล้ว ส่วนฝั่งเชลซีก็มี wonderkid ตลอดกาลอย่างซานโชนะครับนี่คือเศษเด็ดของดีจากแมนยูทั้งนั้นนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ฝั่งเชลซีก่อนนะครับภารกิจพิชิตสี่ถ้วยยุโรปเนาะไม่ใช่พิชิตในปีนี้นะหมายถึงทยอยพิชิตมาทั้งยูฟ่ายูโรป้าหรือฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพก็ได้มาหมดแล้วนะครับเหลือแค่ Conference League นี่แหละครับเพราะมันเพิ่งมีมาเนาะ <laughs> นั่นแหละครับสิงห์ไม่ได้มาเล่นๆนะครับปีนี้ใน Conference League เนี่ยโหดเกินหน้าเกินตานะครับยิงไปสามสิบสองลูกจากสิบสองเกมชนะสิบเอ็ดนัดแพ้แค่หนึ่งเกมรุกกระหน่ำไฟลุกเอาใจแฟนบอลสุดๆนะครับส่วนฝั่งเบติสภารกิจฝันครั้งแรกในยุโรปใครจะเชื่อเลยครับว่าทีมจากอันดาลูเซียเนี่ยจะมาไกลขนาดนี้นะครับเขี่ยฟิออเรนติน่าตกรอบหน้าตาเฉยนะครับอิสโก้เล่นโคตรดีเหมือนปลุกเทพในตัวสมัยที่อยู่ราชันเนาะเปเยกรีนี่เก๋าสุดอ่านเกมขาดถัดมาครับมาดูเทคนิคและตัวแปรเกมเนาะฝั่งเชลซีเนี่ยมาเรสกาเอาสไตล์เป๊ปมาใช้เต็มที่เลยนะครับครองบอลเยอะจ่ายบอลละเอียดเหมือนผ่าแตงโมด้วยมีดซูชิอ่ะคมกริบนะครับโคพาเมอร์คือตัว create หลักเลยนะครับส่วนไคเซโดกับเอนโซคือเครื่องกวาดล้างกลางสนามนะครับเกมรุกดีแต่ถ้าจบไม่ได้ก็เปิดช่องให้สวนกลับเหมือนกันนะส่วนฝั่งเบติสสวนกลับไวครับเล่นกันเป็นทีมนะครับไม่ใช่ดาราแต่เข้าขากันนะครับอิสโก้คือจอมทัพเดินเกมครับแอนโทนีคอยปั่นป่วนริมเส้นนะครับแต่ปัญหาหลักก็คือแนวรับยังรั่วอยู่นะถ้าเกิดเจอบุกกดดันหนักๆอ่ะเกมนี้ที่น่าจับตามองเลยคือคู่พาเมอร์เจออิสโก้นะผมว่าน่าสนุกนะใครจะสร้างความได้เปรียบให้ทีมได้ก่อนกันนะครับและแอนโทนีกับซานโชอ่ะใครจะสร้างความได้เปรียบให้ทีมได้ดิบได้ดีก่อนกันอันนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับและโค้ชรุ่นใหม่กับโค้ชรุ่นเก่ามาเรสกายังไม่เคยพาทีมชิงระดับยุโรปแบบนี้มาก่อนนะครับแต่เปเยกรีนี่เนี่ยผ่านสงครามมาโชกโชนแล้วนะครับคือถ้าเกิดเกมนี้เปิดมาแล้วเชลซีนำเร็วเนี่ยโหไหลแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเบติสนำก่อนเนี่ยดราม่าแน่ๆครับสถิติเท่าที่ดูจากออปต้าเนี่ยบอกว่าเชลซีมีโอกาสชนะ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเบติสมีโอกาสชนะ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเสมอกันแล้วก็ค่อยไปลุ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษหรือดวลจุดโทษนะครับสิ่งที่ต้องจับตามองเลยก็คือการจบสกอร์ของเชลซีนะครับว่าจะจบคมไหมและเกมสวนกลับของเบติสเนี่ยจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายครับคาดเดานะครับไม่ใช่แนะนำหรือแนวทางอะไรนะครับเดาเฉยๆดูทรงแล้วเนี่ยเชลซีดูกระหายแชมป์มากเลยนะแถมขุมกำลังดีกว่าแต่เบติสเนี่ยบอลใจสู้นะครับก็ประมาทไม่ได้เด็ดขาดเกมนี้คิดว่าเชลซีอาจจะเฉือนนะ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับโคพาเมอร์ยิงจุดโทษอิสโก้ยิงตีเสมอและแจ็คสันยิงปิดท้ายครึ่งหลัง feel นี้นะครับแล้วทุกคนละครับคิดเห็นยังไงคิดว่าจะออกมาหน้าไหนก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วเจอกันอีกทีหลังเกมนะถ้าเกิดมีประเด็นให้พูดถึงเจอกันครับ